คุณกำลังรับฟังรายการ เล่าหลอน
คืนนั้นเป็นคืนเดือนแรม อากาศหนาวเยือกจับใจจนกระดูก ต้นไม้ริมทางโยกไหวตามแรงลมส่งเสียงเสียดสีกันชวนขนลุก ราวกับกำลังจะบอกใบ้ถึงเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวที่กำลังจะเกิดขึ้น วินัย ชายหนุ่มวัย 30 ต้นๆ ที่เพิ่งเลิกงานกะดึกจากโรงงานในตัวเมือง กำลังขับรถกระบะเก่าๆ คู่ใจมุ่งหน้ากลับบ้านพักในหมู่บ้านชนบทอันห่างไกล แสงไฟหน้ารถสาดส่องตัดความมืดมิดบนถนนที่เปลี่ยวร้างไร้ผู้คน เขาเหนื่อยอ่อนจากงานที่หนักหน่วงตลอดทั้งวัน ดวงตาเริ่มปรือ แต่ก็พยายามถ่างตาให้กว้างที่สุด เพราะรู้ดีว่าเส้นทางนี้อันตรายและแทบไม่มีไฟส่องสว่าง สองข้างทางมีแต่ป่ารกทึบและทุ่งนาที่ปกคลุมด้วยเงามืดของราตรี เขาเปิดวิทยุคลอเบาๆ เพื่อคลายความง่วง แต่มันก็ช่วยได้ไม่มากนัก ขณะที่รถของวินัยวิ่งผ่านช่วงโค้งหักศอกที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่าเป็นทางผีผ่าน จู่ๆ เขาก็เหลือบมาเห็นเงาร่างตะคุ่มตะคุ่ม ยืนอยู่ริมถนนท่ามกลางความมืดมิด หัวใจของวินัยเต้นระรัวด้วยความตกใจ เขาคิดว่าคงเป็นชาวบ้านที่เดินเท้ากลับบ้านดึกๆ ดื่นๆ แต่เมื่อขับเข้าไปใกล้ขึ้น แสงไฟหน้ารถก็สาดส่องไปที่ร่างนั้นชัดเจนขึ้น เป็นหญิงสาว ผมยาวสยายจนเกือบถึงเอว สวมชุดกระโปรงสีขาวเก่าๆ ที่ดูเหมือนจะเปรอะเปื้อนคราบดิน รูปร่างผอมบาง เธอหันหน้ามาทางรถของวินัยช้าๆ ดวงตาของเธอเบิกกว้างจ้องมองตรงมาที่เขา ใบหน้าซีดเซียวราวกับคนไร้ชีวิต ปากของเธอขยับเบาๆ ราวกับจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เธอค่อยๆ ยกมือขึ้นโบกรถของวินัยช้าๆ และแผ่วเบา วินัยรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง เขาไม่ใช่คนเชื่อเรื่องผีสางงมงาย แต่ความรู้สึกบางอย่างบอกให้เขารีบขับผ่านไปให้เร็วที่สุด ทว่าขาของเขาดันเหยียบเบรกอัตโนมัติ รถกระบะชะลอความเร็วลงและหยุดสนิทอยู่ตรงหน้าหญิงสาวผู้นั้น ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังควบคุมการกระทำของเขา หญิงสาวยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ดวงตาของเธอยังคงจ้องมองมาที่เขาไม่กระพริบ วินัยรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในรถจนถึงขั้วหัวใจ แม้ว่าเขาจะเปิดกระจกหน้าต่างขึ้นจนสุดแล้วก็ตาม เขาพยายามจะเหยียบคันเร่งเพื่อขับออกไป แต่เท้าของเขากลับชาด้าน ไม่สามารถขยับได้ จู่ๆ หญิงสาวก็เดินเข้ามาใกล้รถของวินัย เธอค่อยๆ เดินมาที่ประตูฝั่งผู้โดยสาร แล้วเอื้อมมือที่ซีดขาวราวกับหุ่นขี้ผึ้งมาเปิดประตูรถออกช้าๆ เสียงเปิดประตูรถที่ดังแกรกในความเงียบยามค่ำคืนนั้นราวกับฟ้าผ่าลงกลางใจของวินัย เขาสะดุ้งเฮือก แต่ก็ยังคงขยับตัวไม่ได้ หญิงสาวก้าวเข้ามานั่งในรถข้างวินัยอย่างช้าๆ และเงียบเชียบ กลิ่นสาบของดินและดอกไม้แห้งโชยเข้ามาปะปนกับกลิ่นอับชื้นในรถ วินัยหันไปมองเธอช้าๆ เธอหันกลับมามองเขา ดวงตาของเธอไร้แวว แต่กลับมีความรู้สึกบางอย่างที่วินัยไม่อาจจะเข้าใจมัน มันทั้งเศร้า สิ้นหวัง และเต็มไปด้วยความต้องการบางอย่าง ไปส่งฉันที่บ้านหน่อยค่ะ เสียงของเธอแผ่วเบา เย็นเยียบจนน่าขนลุก ราวกับเสียงกระซิบของสายลมที่พัดผ่านหลุมศพ วินัยกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เขาไม่รู้จะตอบโต้อย่างไร ความกลัวเข้าครอบงำจนร่างกายแข็งทื่อ บ้านคุณอยู่ที่ไหนครับ เขาพยายามเค้นเสียงออกมาแม้ว่าจะรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างติดอยู่ที่ลำคอ หญิงสาวค่อยๆ ยกมือที่ซีดขาวของเธอขึ้นมา แล้วชี้ไปทางถนนข้างหน้า ตรงไปเรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวก็ถึง วินัยไม่มีทางเลือก เขากำพวงมาลัยแน่น มือเย็นเฉียบ เหงื่อไหลซึม เขาออกรถช้าๆ มุ่งหน้าไปตามเส้นทางที่หญิงสาวบอก ถนนที่เขาขับอยู่ตอนนี้เป็นเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย เขามักจะใช้เส้นทางหลักในการกลับบ้านเสมอ แต่คืนนี้เขากลับหลงมาอยู่บนเส้นทางที่มืดมิดและไม่รู้จักนี้ได้ยังไงเขาไม่แน่ใจ ตลอดเส้นทางไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากหญิงสาว เธอนั่งนิ่งไม่ขยับตัว ดวงตาของเธอยังคงจ้องมองออกไปนอกกระจกหน้าต่างอย่างเลื่อนลอย ราวกับไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ วินัยพยายามชำเลืองมองเธอเป็นระยะระยะ เขาเห็นว่าเส้นผมยาวของเธอเปียกชื้นเล็กน้อย ราวกับเพิ่งโดนน้ำมา และใบหน้าของเธอยังคงซีดขาวจนน่ากลัว รถของวินัยวิ่งผ่านทุ่งนาและป่ารกทึบที่ปกคลุมด้วยหมอกจางๆ บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองอย่างชัดเจน เขาขับรถไปเรื่อยๆ ตามที่หญิงสาวบอก เวลาราว 1 ชั่วโมงผ่านไปอย่างเชื่องช้า แต่วินัยรู้สึกมันยาวนานชั่วนิรันดร์ เขารู้สึกง่วงนอนมาก แต่ก็ไม่กล้าที่จะหลับตาลงแม้แต่วินาทีเดียว ในที่สุด หญิงสาวก็เอื้อมมือที่ซีดขาวของเธอมาชี้ไปทางด้านซ้ายมือ เลี้ยวเข้าไปตรงนั้นค่ะ วินัยมองไปตามที่เธอบอก เขาเห็นถนนลูกรังเล็กๆ แยกจากถนนใหญ่เข้าไปในป่าทึบ มันเป็นเส้นทางที่ดูไม่เหมือนทางเข้าบ้านคนเลยแม้แต่น้อย เขาลดความเร็วและเลี้ยวรถเข้าไปช้าๆ ต้นไม้สองข้างทางสูงใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาจนบดบังแสงจันทร์ที่ริบหรี่ ถนนลูกรังเต็มไปด้วยหลุมบ่อ ทำให้รถกระดกกระเดกไปมา ขับเข้าไปไม่นานเขาก็เห็นบ้านหลังหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่กลางป่า มันเป็นบ้านไม้เก่าทรุดโทรมผุพัง หลังคามุงสังกะสีสนิมเขรอะ ผนังไม้ผุกร่อนไปตามกาลเวลา หน้าต่างกระจกแตกละเอียด ประตูหลุดจากบานพับครึ่งบาน มันดูเป็นบ้านที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ไม่น่ามีใครอาศัยอยู่เลยแม้แต่น้อย ถึงแล้วค่ะ หญิงสาวพูดเสียงแผ่วเบา เธอมองตรงไปยังบ้านร้างหลังนั้น ดวงตาของเธอฉายแววบางอย่างที่วินัยไม่อาจจะตีความได้ มันดูทั้งเศร้า สิ้นหวัง และเต็มไปด้วยความต้องการบางอย่าง วินัยรู้สึกหัวใจเต้นระรัวอย่างควบคุมไม่ได้ เขาพยายามจะรวบรวมสติที่เหลืออยู่ คุณจะให้ผมจอดตรงไหนครับ หญิงสาวไม่ตอบ เธอยังคงจ้องมองไปยังบ้านร้างหลังนั้น ราวกับจิตวิญญาณของเธอกำลังถูกดึงดูดเข้าไปในซากปรักหักพังนั้น วินัยตัดสินใจจอดรถห่างจากตัวบ้านออกมาเล็กน้อย เพราะเขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่เป็นมิตรแผ่ออกมาจากบ้านหลังนั้น วินัยหันไปมองหญิงสาว คุณจะลงไปเลยไหมครับ เธอไม่ตอบแต่ค่อยๆ เอื้อมมือมาเปิดประตูรถออกช้าๆ กลิ่นสาบที่เคยอยู่ในรถเมื่อครู่จางหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นเย็นเยียบที่เหมือนกลิ่นศพ ใบหน้าของเธอยังคงซีดขาว แต่คราวนี้วินัยสังเกตเห็นคราบเลือดแห้งกรันบริเวณขมับของเธอ และมีรอยช้ำสีม่วงคล้ำที่คอ หญิงสาวค่อยๆ ก้าวลงจากรถอย่างช้าๆ และเงียบเชียบ เธอหันกลับมามองวินัยอีกครั้ง ดวงตาของเธอเบิกกว้างกว่าเดิม และวินัยรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา ขอบคุณค่ะ เธอพูดเสียงแผ่วเบา แล้วค่อยๆ หมุนตัวเดินจากไป เธอเดินตรงไปยังบ้านร้างหลังนั้น ช้าๆ มั่นคง ไม่หันกลับมามองอีกเลย วินัยมองตามร่างของเธอที่ค่อยๆ เลือนหายไปในความมืดมิดที่โอบล้อมบ้านร้างหลังนั้น ราวกับเป็นเงาที่กลืนหายไปกับรัตติกาล เมื่อเธอหายลับไปจากสายตา วินัยก็รู้สึกราวกับมีพลังบางอย่างที่พันธนาการเขาไว้ถูกปลดปล่อย เขาตัวสั่นไปทั้งตัว เหงื่อไหลท่วมร่าง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก เขาไม่รอช้า รีบสตาร์ทเครื่องยนต์ทันที เสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นในความเงียบยามค่ำคืนนั้น ราวกับเสียงระฆังที่ดังก้องอยู่ในโลกแห่งฝันร้าย วินัยเหยียบคันเร่งมิด รถกระบะพุ่งทะยานออกจากบ้านร้างหลังนั้นด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่ทำได้ เขาขับรถออกจากถนนลูกรัง เลี้ยวกลับสู่ถนนใหญ่ที่มืดมิดอีกครั้ง เขามุ่งหน้ากลับบ้านพักด้วยความเร็วเต็มที่ โดยไม่หันกลับไปมองข้างหลังอีกตลอดเส้นทาง เมื่อเขามาถึงบ้านพักของตัวเอง แสงไฟจากบ้านสว่างไสวช่วยบรรเทาความกลัวลงไปได้บ้าง เขารีบจอดรถและวิ่งเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว ปิดประตูและล็อกกลอนแน่นหนา เขาล้มตัวลงนั่งบนพื้นห้องด้วยความเหนื่อยอ่อนและหวาดกลัว ขาทั้งสองข้างยังคงสั่นไม่หยุด เช้าวันรุ่งขึ้น วินัยไม่กล้าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ใครฟัง เขากลัวว่าคนอื่นจะหาว่าเขาบ้า แต่ความหวาดกลัวยังคงเกาะกุมจิตใจเขาไม่จางหาย เขาตัดสินใจไปที่วัดในหมู่บ้านเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้หญิงสาวปริศนาผู้นั้น ขณะที่เขากำลังนั่งฟังพระให้พร เขาก็เหลือบไปเห็นหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆ เธอมีใบหน้าที่คุ้นเคยอย่างประหลาด ราวกับเคยเห็นที่ไหนมาก่อน เมื่อทำบุญเสร็จ เขาจึงตัดสินใจเข้าไปถามหญิงชราคนนั้นด้วยความสงสัย คุณยายครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ วินัยถามด้วยความเกรงใจ หญิงชราหันมามองเขาด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน มีอะไรหรือพ่อหนุ่ม วินัยลังเลเล็กน้อย แต่ก็ตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้หญิงชราฟังอย่างละเอียด ตั้งแต่พบหญิงสาวริมทางจนกระทั่งเธอหายลับไปในบ้านร้างหลังนั้น เมื่อเธอเล่าจบ หญิงชราก็นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เฮ้ย ไอ้หนูเอ้ย เจ้าเจอกับผีของอีลำดวนเข้าแล้วสิ อีลำดวนเป็นลูกสาวของยายเองนั่นแหละ นางตายไปเมื่อ 10 กว่าปีก่อนแล้ว วินัยตกใจแทบสิ้นสติ เขาไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอญาติของผู้หญิงคนนั้นจริงๆ เธอเสียชีวิตได้อย่างไรครับ
หญิงชราเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยว่า ลำดวนเป็นหญิงสาวสวยประจำหมู่บ้าน เธอมีคนรักเป็นชายหนุ่มต่างถิ่นที่มาทำงานก่อสร้างในหมู่บ้าน ทั้งคู่รักกันมาก แต่แล้ววันหนึ่ง ชายคนรักของลำดวนก็กลับไปโดยไม่บอกกล่าว ทิ้งให้ลำดวนต้องอยู่กับความเสียใจและความผิดหวัง ลำดวนตรอมใจตายด้วยการผูกคอตายในบ้านพักของเธอเอง ซึ่งก็คือบ้านร้างที่วินัยไปส่งเธอเมื่อคืนนั่นเอง หญิงชราพูดพร้อมกับปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม วิญญาณของนางยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น ไม่ยอมไปผุดไปเกิด เพราะยังคงยึดติดกับความรักและความผิดหวัง หลังจากนั้นวินัยก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่เหตุการณ์ในคืนนั้นยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ ทุกครั้งที่ขับรถผ่านเส้นทางเปลี่ยวในเวลากลางคืน เขามักจะเหลือบมองไปที่ข้างทาง ราวกับกลัวว่าหญิงสาวผู้นั้นจะมายืนรออยู่ตรงนั้นอีกครั้ง เขามักจะฝันร้ายถึงใบหน้าซีดขาวของลำดวน ดวงตาที่ไร้แวว และเสียงกระซิบอันแผ่วเบาที่บอกว่า ไปส่งฉันที่บ้านหน่อยค่ะ บางครั้ง เขาก็รู้สึกเหมือนมีกลิ่นสาบของดินและดอกไม้แห้งโชยมาตามลม แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในที่เปลี่ยวร้างก็ตาม มันเป็นกลิ่นที่เตือนให้เขาระลึกถึงคืนนั้น คืนที่เขาได้เป็นผู้โดยสารโดยไม่รู้ตัวแก่วิญญาณที่โหยหา วินัยไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกเลย นอกจากหญิงชราคนนั้น เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาจะต้องเก็บไว้ในใจตลอดไป แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ความทรงจำของหญิงสาวปริศนาผู้นั้น ก็ยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำของเขา ราวกับเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ และทุกครั้งที่ฝนตกหนักในยามค่ำคืน วินัยก็ยังคงได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่พัดมาตามสายลม ราวกับเสียงของใครบางคนกำลังบอกว่า ไปส่งฉันที่บ้านหน่อยค่ะ มันเป็นเสียงที่เตือนเขาเสมอว่า โลกนี้ไม่ได้มีเพียงแค่สิ่งที่มองเห็นด้วยตาเปล่า และบางครั้งการช่วยเหลือผู้อื่น ก็อาจจะนำพาเราไปสู่โลกอีกใบที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน โลกแห่งวิญญาณและปริศนาที่ยังคงรอคอยการคลี่คลายตลอดไป
ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ